ข้อนี้ให้ฟังก์ชันมาฟังก์ชันหนึ่งแล้วก็บอกว่า k เป็นจำนวนจริงลบ ถ้าเศษที่เหลือจากการหาร px ด้วย x ลบสามเท่ากับสิบแปด โจทย์ให้หาว่าเศษที่เหลือจากการหาร px ด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับเท่าใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยหารด้วย x ลบสาม ดังนั้นเราจะแทน px ด้วย พี สาม แทน x ทุกตัวด้วยสามจะบอกว่าเศษจากการหารเท่ากับสิบแปด เราก็ให้ผลลัพธ์เท่ากับสิบแปด เสร็จแล้วเราก็แก้สมการเพื่อหาค่า k ออกมาเราย้าย สิบแปด มาไว้ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ เราจะได้ว่า k ยกกำลังสามลบ เก้า เค เท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นแยกตัวประกอบโดยดึง k ออกมา ข้างในก็จะเหลือ k ยกกำลังสองลบเก้า เก้า ก็คือ สาม ยกกำลังสอง เราใช้ผลต่างกำลังสองจะได้ว่า k ลบสามวงเล็บหนึ่งและ k บวกสามวงเล็บหนึ่งแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งคือคูณกับ k ดังนั้นค่า k เนี่ยจะเท่ากับลบสาม ศูนย์ และสาม แต่โจทย์บอกว่า k เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นค่า k ที่เราจะใช้ก็คือลบสามดังนั้นพหุนามที่เราได้จะเป็น px เท่ากับ x กำลังสามลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกยี่สิบเจ็ดโจทย์ให้หาเศษจากการหาร px ด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ดังนั้นเราแทน x ด้วยลบหนึ่งส่วนสองเราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับลบหนึ่งส่วนแปดลบหนึ่งบวกยี่สิบเจ็ด ผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบห้าเศษเจ็ดส่วนแปด ดังนั้นเศษที่เหลือจากการหาร px ด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง จะเท่ากับ ยี่สิบห้าเศษเจ็ดส่วนแปด